เมื่อคืนหมาหอน บรรยากาศในความมืดมน แห่งความหวาดเสียวและผวา ในคืนหมาหอน ภูตผีปีศาจออกมาท่องเที่ยวในเวลากลางคืน ในคืนวันหมาหอน หวาดระแวง น่ากลัว คืนอันมืดมน คืนแห่งมืดมนและมนแห่ง
เมื่อเข้าฤดูหนาว แสงสว่าง เราก็ก่อไฟผิง สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ไฟ